อ่าเมื่อกี้ตอนคำนวณค่ามวลเข้าลืมอัดเดี๋ยวบรรยายทับไว้นิดนึงนะครับ จากเมื่อกี้นะครับที่เรา จากเมื่อกี้ที่เราได้อุณหภูมิสองมาแล้วเนาะ เราก็ไปหามวลเข้านะครับ ตามที่โจทย์ถาม ซึ่งมวลเข้าก็คือก้อนนี้นะครับ นี่นะครับ ผมก็เลยเนี่ยครับมาแทนค่านะครับ แล้วก็ได้คำตอบอันนี้ออกมานะครับ อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือตัว อะไรนะ S gen ใช่ไหมที่โจทย์ถามใช่ไหมครับ S gen ที่โจทย์ถามก็คือสมการนี้นะครับ โอ้อันนี้ก็จะดูยุ่งๆอีกนะเนี่ย เดี๋ยวผมขอ copy ไปวางใกล้ๆก่อนนะ เดี๋ยวจะเขียนให้ดูว่ามันจะวุ่นวายแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวนะ เรารู้มวลเข้า เราหามวลสองไว้ด้วยดีกว่า มวลสองคืออะไรนะ มวลสองก็คือ เอา หนึ่งจุดสาม ที่เป็นตัวตั้งต้นใช่ไหม มาบวกกับมวลที่เข้าใช่ไหมครับ อ่า เพราะฉะนั้น เอ็ม สอง เนาะ ก็จะเท่ากับ เอ็ม หนึ่ง แล้วก็บวกมวลที่เข้าใช่ไหม ซึ่งมันก็คือ หนึ่งจุดสาม บวกกับไอเนี่ย ห้าจุดเจ็ด อะไรเนี่ยนะครับ เอ้ย ศูนย์จุดห้าเจ็ด สองเจ็ดแปดหก นะครับ ซึ่งมันก็จะได้ หนึ่งจุดแปด เจ็ด สองเจ็ดแปดหก นะครับ อ่ะ เขียนไว้ทำไมนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ จากสมดุล เอนโทรปีนะครับ อันนี้นะ เราจะได้ว่าเดี๋ยวผมจะเขียนอย่างนี้นะ ผมจะเขียนเป็น ย้าย เอา S gen นะไว้ข้างหนึ่งนะครับ แล้วผมก็จะเอา เอ็ม ไอ อ่ะย้ายไปอีกข้างหนึ่ง แต่ว่าตอนที่ผมย้ายเนี่ย ผมจะเขียน เอ็ม ไอ อยู่ในรูป เอ็ม สอง ลบ เอ็ม หนึ่ง ด้วยนะ อันนี้คือของเก่าถูกไหม อันนี้คือ เอ็ม สอง เอส สอง ลบ เอ็ม หนึ่ง เอส หนึ่ง ใช่ไหม อันนี้คือข้างขวาเหมือนเดิม แต่ว่าผมจะย้าย เอ็ม ไอ เอส ไอ ไปลบ แต่ว่าเรารู้ว่า เอ็ม ไอ อ่ะมันคือ อะไรนะ M สุดท้ายลบ M เริ่มต้นใช่ไหม แล้วคูณอยู่กับ เอส ไอ ข้างนอกนะครับ ทีนี้ มันก็จะเป็นอารมณ์นี้นะครับ มันก็จะเป็นอารมณ์นี้นะ มันก็จะเป็นอารมณ์ ว่าเดี๋ยวผมจะต้องเอา เอส ไอ แจกเข้าไปข้างในนี้ นะครับ จากนั้น ผมจะมีการ จับคู่นะครับก็คือ พอผมเปิดไอเนี่ยพอผมเปิด เปิดวงเล็บออกหมดเลยนะอารมณ์มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตอนเราเปิดวงเล็บออกหมดเลยนะมันจะเป็นอารมณ์นี้ เอ็ม สอง เอส สอง นะครับลบ เอ็ม หนึ่ง เอส หนึ่ง นะลบ เอ็ม สอง เอส ไอ นะครับแล้วก็ลบ ไม่ลบสิลบลบเป็นบวกนะครับเป็น เอ็ม หนึ่ง เอส ไอ นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวมันก็จะจับคู่กันได้อีกนะครับเอามวลเดียวกันมาอยู่ด้วยกันนะครับ เอามวลเดียวกันมาอยู่ด้วยกันมันก็จะเป็นทรงนี้นะครับ เอ็ม สอง นะครับ แล้วก็ เอส สอง ลบ เอส ไอ เนี่ยอันนี้อันหนึ่งนะ แล้วก็ เอา เอ็ม หนึ่ง มาอยู่ด้วยกันนะทำไงอ่ะ เอ็ม หนึ่ง มาอยู่ด้วยกันนะครับก็เป็น เอ็ม หนึ่ง เนาะ เอส ไอ นะครับ ลบด้วย เอส หนึ่ง ดูด้วยนะว่าถูกไหมนะครับ ทำไมเราต้องทำแบบนี้เพราะว่า เพราะว่าเนี่ยครับ delta S ของเราอะ delta S ของเรามันเป็น delta S ของก๊าซอุดมคตินะ และ delta S ของก๊าซอุดมคติเนี่ย มันก็จะมีสูตรของมันอยู่นะครับ อ่ะดูต่อนะครับ สำหรับ delta S นะครับของก๊าซ อุดมคติ <coughs> จะเป็น คู่ไหนก็ตามนะ สมมติเขียนเป็นสองกับหนึ่งก่อนนะครับ สมการเต็มๆของมันคืออันนี้นะ ซี พี ดี ที ส่วน T ใช่ไหม นะครับแล้วก็ลบ R นะครับ แล้วก็ ln พี สอง ส่วน พี หนึ่ง นะครับ เอ้ย พี สอง ส่วน พี หนึ่ง ไม่ใช่ พี ไอ นะครับ อ่า แล้วโจทย์บอกว่าโจทย์บอกว่าให้สมมุติ ซี พี ศูนย์ คงที่ใช่ไหมคือบอกว่าให้ใช้ค่าความร้อนจำเพาะคงที่นะครับ อ่ะ ก็เลยจะได้เป็น ซี พี ศูนย์ ใช่ไหมข้างหลังนี่ติด ln นะครับ ln ที สอง ส่วน ที หนึ่ง นะครับ ลบ R ln พี สอง ส่วน พี หนึ่ง อ่ะดังนั้นเรามีสองคู่นะครับ ดังนั้นอ่ะ delta S เขียนภาษาพูดเลยนะของเรานะครับคู่แรกนะครับ คู่แรกของเราคือ เอส สอง กับ เอส ไอ นะครับ คู่แรกนะ เอส สอง กับ เอส ไอ นะครับก็ จัดให้ถูกก็แล้วกันนะ ก็จะเป็น ซี พี ศูนย์ นะ ลอน ที สอง ส่วน ที ไอ นะครับ เห็นไหม แล้วก็ R นะครับ ลอน ที สอง ส่วน ที ไอ นะครับ แทนค่านะ ซี พี อากาศคือเท่าไหร่นะ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สี่ ใช่ไหมครับ ลอนนะครับ ที สอง ของเราเราได้เท่าไหร่นะ สามหนึ่งห้าจุดสี่เก้าสอง นะครับ แล้วก็ T ขาเข้าเราเท่าไหร่นะ ไปดูรูปสิ รูปเราก็คือ สามสี่สาม เคลวินนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ด้านหลัง R ของเราคือ สองแปดเจ็ด นะครับ เขียนไม่พอละ ขอเลื่อนนิดนึงนะ เอ่อ แล้วก็ลอนใช่ไหม พี สอง คือเท่าไหร่อ่ะ พี สอง มันคือ P ไอเนี่ยจากในกระบอกสูบคงที่ใช่ไหมครับ P คงที่ของเราก็คือ สองแปดสองจุดหกสองสาม นะครับ แล้ว P เข้านะครับ P เข้าที่เราเติมเข้ามา P จากท่อเติมลมของเราก็คือ ห้าร้อย นะครับ อ่ะ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราก็ ก็กดเครื่องคิดเลขออกมาได้ว่า Delta S คู่แรกของเราเป็นเท่าไหร่นะครับ ทดเลขก่อนนะ ซี พี ศูนย์ เราก็ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ คูณกับลอนใช่ไหม ของ สามหนึ่งห้าจุดสี่เก้าสอง ส่วน สามสี่สาม นะครับ ลบด้วย R จุดสองแปดเจ็ด นะครับ คูณลอน แล้วก็ พี สอง นะครับ คือ สองแปดสองจุดหกสองสาม ส่วน พี หนึ่ง เอ้ย พี ไอ นะครับ คือ สองร้อย เอ้ย ห้าร้อย นะครับ อ่ะ อันแรกเนี่ยผมได้ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเก้าแปด นะครับ กิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวินนะครับ ถัดไปคู่ที่สองนะครับ เดี๋ยวเขียนหน้านี้ไม่พอผมไปขึ้นหน้าใหม่เลยดีกว่า เลื่อนลงหน่อย นะครับ แล้วก็ เดลต้า S ของเราคู่ที่สองนะครับ คู่ที่สองมันเป็นอะไรกับอะไรนะ เอส ไอ กับ เอส หนึ่ง นะครับ เอส ไอ กับ เอส หนึ่ง ก็จะเป็น เอส ไอ ลบ เอส หนึ่ง ใช่ไหม เอส ไอ ลบ เอส หนึ่ง แปลว่าผมก็ต้องเปลี่ยนตรงนี้เป็น I เปลี่ยนด้านล่างเป็นหนึ่งนะครับ ด้านบนเป็น I ด้านล่างเป็นหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ด้านบนเป็น I ด้านล่างเป็นหนึ่ง ด้านบนเป็น I ด้านล่างเป็นหนึ่งนะครับ ที ไอ เราเท่าไหร่นะ ที ไอ เราสามสี่สามใช่ไหม ที ไอ เราสามสี่สามนะครับ ที หนึ่ง เราคือสามศูนย์สามใช่ไหม แล้วก็ พี ไอ ของเราอันนี้สลับกันเนาะ เอาห้าร้อยไปอยู่ข้างบน เอาสองแปดสองมาอยู่ข้างล่างนะครับ โอ้ยาวแท้เนาะข้อนี้ อ่ะ กดเครื่องคิดเลข เนื่องจากเราใช้ Excel นะครับ เราก็จะทำง่ายหน่อย ด้านบนจะเป็น ด้านบนเป็นสามสี่สามด้านล่างเป็นสามศูนย์สามนะครับ แล้วก็ ลอนของห้าร้อย ห้าร้อยส่วน สองแปดอะไรเนี่ยนะครับ ยาวๆโอเค ได้ติดลบนะอันนี้ ได้ลบ ศูนย์จุดศูนย์ สามเก้าสองสี่อ่าผมได้แล้วนะ คราวนี้ก็ กลับไปแทนค่า ใน สมดุล entropy นะครับ เอส หนึ่งสอง gen นะครับ อืม แทนเลยนะ เอ็ม สอง คืออะไรนะ หนึ่งจุดแปดเจ็ดสองเจ็ดแปดหก คูณกับ เดลต้า S คู่แรกของเราใช่ไหม เดลต้า S คู่แรกของเราคือบวก จุด ศูนย์เจ็ดเก้าแปดนะครับ แล้วก็ลบด้วย อะไรนะ คู่หลังของเรา ทำไมผมเขียนตรงหนังสือตัวใหญ่นี้วะเนี่ย เอ่อกับอีกตัวหนึ่งคืออะไรนะ เอ็ม หนึ่ง ใช่ไหม เอ็ม หนึ่ง คือ หนึ่งจุดสาม ใช่ไหม กับคู่หลังของเราคือลบ ศูนย์จุด ศูนย์สามเก้าสองสี่ นะครับ S Gen ต้องออกมาเป็นบวกใช่ไหม แววมันก็เป็นบวกอยู่แล้วนะครับ หนึ่งจุดแปดเจ็ดสองเจ็ดแปดหก คูณกับจุดศูนย์เจ็ด เก้าแปด แล้วก็ หนึ่งจุดสาม คูณจุดศูนย์สามเก้าสองสี่ ออกมาเป็นบวก ศูนย์จุดสองศูนย์ศูนย์สี่หก นะครับ หน่วยก็จะเป็นกิโลจูลต่อเคลวินนะครับ ซึ่ง โอเคเนาะ นั้นก็เป็นบวก แสดงว่า กระบวนการ เกิดขึ้นได้จริงนะครับ ไม่ขัดกับ กฎ ข้อที่สองนะครับ อ่า ข้อนี้ยาวไปหน่อยเนาะ โอเค อันนี้ก็ให้ดูนะว่า แปดเก้าแปดเก้า สลับกันแบบนี้นะครับ ทีนี้จบแล้วนะ จบแล้วนะ สำหรับวันนี้นี่เกินเวลามาชั่วโมงหนึ่งเลยแหละ ขออภัยด้วย